นี้ห้าหมื่นบาท
เอาให้พี่บัง
ร่วมทำบุญองค์ละห้าหมื่นนะครับ
โมทนาบุญด้วยครับ
ครับ
ใน
นี่
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม
น้อง
ครับคุณ
ของพี่เอ็กซ์
อันนี้ของ
แล้วก็
เดี๋ยวถ่ายให้พี่บังไปถวายไป
ทางนี้
ของพี่เอ็กซ์ไป
ห้าหมื่น
อันนี้ของคุณเอ็กซ์ท่าใหม่
อันนี้ของพี่เอ็กซ์
คุณเอ็กซ์
นะครับ
ท่าใหม่
ท่าใหม่
ห้าหมื่นบาท
นะครับห้า
นะครับ
นะครับ
หมื่นบาทนะครับ
ห้าหมื่นบาทนะ
นี่นะครับ
พี่เอ็กซ์โอนเงินเข้าไปแล้ว
พระอาจารย์ไทยเติมเงินท่าใหม่นะครับ
จะได้ครบหนึ่งล้านแล้วนะครับนี่นะครับ
ได้ครบหนึ่งล้านแล้วเหลือเหลือสององค์สุดท้ายครับ
น้อง น้องส่งสู่สวรรคาลัย
เหลือสององค์สุดท้ายครับ
เหลือองค์เดียวมั้งน้อง
เหลือองค์เดียว
อืม
ทีละไอทีละพัดด้วย
เหลือกี่องค์
น่าจะเหลือองค์หนึ่งปะ
เหลือสององค์ครับ
เหลือสององค์นะครับ
สององค์สุดท้ายนะครับ
ขอบคุณครับคุณเอ็กซ์ท่าใหม่โอนแล้วนะครับ เก่งเก่ง เก่ง
ต่อไหม
โอ้ยผมบริตวนพระผู้ใส่เด้เนาะ
เก่ง เก่ง
ต่อไหม
จดว่าเอ็กซ์ท่าใหม่โอนเข้าบัญชีวัดแล้ว
ผมออกซอยสามร้อยนะพี่
<laughs> โอ้โห
ไปต่อกับช่างดันเลยต่อ
อืม
รันหนึ่งถึง รันหนึ่งถึงสี่สิบ
สาธุครับสวัสดีพี่ต้องนะครับ
แล้วตอกทุกโค้ดที่มี ใส่ฐานเพิ่นรอบเลย สิมีโคดรวยโคดสอโลโคดหกโลกซิวโคดแห้งตอก
ปู่ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นหนึ่ง
กันนำเลย
วางศิลาฤกษ์พระธาตุบุญทินนะครับ
เอาแบบปลอมมาได้เลย
องค์ละห้าหมื่นบาท